พระองค์และรูปเหมือนที่จะได้บรรจงเททองหล่อให้บังเกิดความสำเร็จในวันนี้ซึ่งถือเป็นการดีถีเป็นการนำพาบุญกุศลทั้งหลายเพราะการสร้างพระพุทธปฏิมาให้เทวดามารักษาและมนุษย์มาบูชานั้นอานิสงส์จะได้ส่งถึงซึ่งแด่ผู้มีพระคุณซึ่งในวันนี้จะได้นำกุศลทั้งหลายส่งถึงซึ่งแด่คุณพ่อทรงเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองผู้ก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูอีกทั้งบุญกุศลทั้งหลายจะได้ส่งตรงไปถึงให้ถึงแด่ปิยชนปิยชนของทุกทุกท่านรวมถึงผู้ที่มีความเป็นบุญคุณอุปถัมภ์ค้ำจุนให้ทุกท่านได้มีความรู้การศึกษาและประกอบสัมมาอาชีพจวบจนถึงนักการปัจจุบันซึ่งเป็นผู้มีพระคุณทุกท่านและขอให้บุญกุศลทั้งหลายนั้นจงถึงซึ่งแด่เทพยดาทั้งปวงที่สถิตอยู่ณมูลนิธิร่วมกตัญญูแห่งนี้การกุศลทั้งหลายที่ทุกท่านได้ร่วมใจกันมาเพื่อน้อมกายวาจาจิตอัญชริวรคุณให้หนุนนำเพื่อรำลึกถึงบุญคุณแห่งผู้ก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูคือคุณพ่อสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองนั้นอานิสงส์ทั้งหลายที่ทุกท่านได้ตั้งจิตและอนุโมทนาสาธุการจะได้มีองค์พยานคือเทพพยดาทุกทิศานุทิศที่มีทั้งเมตตาจิตอันดีดำเนินมาโดยเมฆาวิถีสู่มณฑลสถานพิธีเททองและจะได้มาคุ้มครองปกปักรักษาอนุโมทนาสาธุการให้แด่ทุกๆท่านที่ได้ร่วมอยู่ในมณฑลสถานพิธีด้วยเดชอำนาจและบารมีแห่งเทพไทยเทวาทั้งปวงที่ได้เสด็จลงสู่มณฑลสถานพิธีขอจงประทานพรให้แด่ท่านด็อกเตอร์รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองท่านด็อกเตอร์บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ท่านด็อกเตอร์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และคุณสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูอีกทั้งคณะผู้บริหารบุคลากรท่านเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ได้ร่วมอยู่ในมณฑลสถานพิธีขอให้ทุกท่านนั้นจงพ้นจากทุกโรคภัยความโศกศัตรูอุปัทวะอันตรายทั้งใหญ่น้อยจงให้พินาศไปโดยไม่เหลือ ขอชัยชนะและความสำเร็จแห่งกิจการทรัพย์ลาภความสวัสดีความมีโชคความสุขกำลังสีอายุวันนะโภคสมบัติความเจริญและยศการมีอายุยืนนานตลอดหนึ่งร้อยปีขึ้นไปจงประทานมาให้บังเกิดแด่ท่านทั้งหลายนี้นั้นให้ครบถ้วนหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ พุทโธ โยมังคลถีนังมังคลังอิติวิสุตโตเทสโกมังคลฐานังมังคลันตังนามามิหังธัมโมโยมังคลถีนังมังคลังอิติวิสุตโตเทสโกมังคลฐานังมังคลันตังนามามิหังสังโฆโยมังคลถีนังมังคลังอิติวิสุตโตเทสโกมังคลฐานังมังคลันตังนะมามิหังข้าพระเจ้าทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา เคารพบูชาพระพุทธเจ้าผู้ปรากฏว่าเป็นมงคลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้ต้องการมงคล ขอบูชาพระสงฆ์ผู้ปรากฏว่าเป็นมงคลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้ต้องการมงคลและกระทำประโยชน์อันเป็นมงคลบัดนี้ท่านด็อกเตอร์รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองท่านด็อกเตอร์บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ท่านด็อกเตอร์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ท่านสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูตลอดจนคณะผู้บริหารบุคลากรผู้มีพระคุณของมูลนิธิร่วมกตัญญูอีกทั้งท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านรวมถึงได้มีประชาชนได้ร่วมกันอยู่ในมณฑลสถานพิธีนี้เพื่อประกอบกิจอันเป็นมงคลเพื่อบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันรำลึกถึงคุณพ่อสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองผู้ก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูณสำนักงานบางพลีจังหวัดสมุทรปราการซึ่งได้รับเมตตาจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระเถรานุเถระจะได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและปวงข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมถวายซึ่งการตั้งยัญญพิธีเพื่อถวายเป็นเทวตาพลีในการครั้งนี้ ซึ่งข้าพเจ้าได้ถวายเทวองค์การอัญเชิญเทพยดาทุกๆสถานอาทิองค์พระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองจังหวัดสมุทรปราการพระการชัยศรีเจ้าพ่อหอกรองเจ้าพ่อเจตคุปพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีพระแม่ธรณีพระเพลิงพระพายพระแม่คงคาเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าของมณฑลสถานอาคารมูลนิธิร่วมกตัญญูอีกทั้งเหล่าเทพยดาเจ้าเหล่าเซียนทุกดวงพระยานที่สถิตอยู่ณมงคลสถานนี้ขออัญเชิญเสด็จมารับเครื่องสังเวยเป็นเทวตาพลีซึ่งข้าพเจ้าได้รับฉันทานุมัติให้เป็นผู้กล่าวประกาศองค์การน้อมนำถวายและขออนุโมทนาในพิธีอันเป็นมงคลนี้ด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยอันเป็นมงคลและด้วยอานุภาพแห่งเทพยดาเจ้าทุกๆพระองค์ที่ทรงอนุเคราะห์เมตตาเสด็จมาสู่มงคลสถานพิธีเททองในการมงคลครั้งนี้ขอจงบันดาลดลให้ทุกท่านนั้นจะประกอบกิจการงานสิ่งใดขอให้จงได้สำเร็จผลสมความปรารถนาให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองถาวรสืบไปทั้งปราศจากอุปสรรคอันตรายและทุกโศกโรคภัยทั้งหลายเถิด ลำดับนี้นะครับจะได้ขอเรียนเชิญท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับท่านดรบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ท่านเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ท่านสมศักดิ์ปานวัฒน์ ท่านดรสมศักดิ์ปานวัฒน์นะครับผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูรวมถึงคณะผู้บริหารนะครับและท่านผู้มีเกียรติได้ร่วมกันปักธูปที่เครื่องสังเวยเพื่อที่จะได้ถวายเครื่องสังเวยเป็นลำดับต่อไปนะครับซึ่งหลังจากการพิธีบวงสรวงแล้วนะครับจะได้กราบอาราธนาพระเถรานุเถระที่ได้เมตตามาสู่มงคลสถานนะครับจะได้ขึ้นสู่อาสน์เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในการพิธีก่อนการเททองในวันนี้นะครับ
แขนยาวๆมาช่วยอาม่าปัก แขนยาวๆมาช่วยอาม่าปัก
ที่ใดที่ปักแล้วไม่ต้องปักซ้ำก็ได้นะครับให้ท่านเดินเวียนเป็นทักษิณาวัตรนะครับแล้วก็มาปักทางด้านเบื้องขวาของผู้ประกอบพิธีได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะถือว่าท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูอีกทั้งท่านดรบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับได้เป็นประธานในการปักแล้วเป็นปฐมมงคลการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลำดับต่อไปก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันปักโดยรอบของสำรับได้เลยโดยเวียนเป็นทักษิณาวัตรนะครับให้เวียนขวาก่อนนะครับแล้วเดินเลยมาเลยนะครับไม่ต้องต่อแถวนะครับเดินเลยอ้อมมาแล้วมาปักทางด้านนี้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นทิศทางอันเป็นการประกอบกิจซึ่งความเป็นมงคลทั้งปวงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลอีกวาระหนึ่งนะครับที่ท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมทั้งด้วยท่านดรบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ท่านดรเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พร้อมทั้งด้วยท่านสมศักดิ์ปาลวัฒน์นะครับ ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูรวมถึงคณะผู้บริหารบุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมใจกันมาเพื่อประกอบวันในการครบรอบวันรำลึกถึงคุณพ่อสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองผู้ก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับซึ่งถือว่าการเททองหล่อพระพุทธปฏิมาประธานให้ทุกคนได้กราบไหว้บูชานี้อานิสงส์ทั้งหลายจะได้ส่งถึงซึ่งแด่ท่านไม่ว่าจะสถิตอยู่ในยังทิพยสถานวิมานแห่งใดก็ดีขอให้ท่านนั้นจงได้รับบุญกุศลและอนุโมทนาสาธุการให้ท่านมีความสุขในทิพยวิมานทองและก็ขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจมาร่วมกันในคราวครั้งนี้กุศลทั้งหลายจะส่งถึงซึ่งแด่ปิยชน
ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเชิญท่านดรรัตนานะครับประธานมูลนิธิ มาจุดธูปเทียนนะครับจุดธูปเทียนทางที่พระสงฆ์นะครับ
เดี๋ยวขอ ขอขออนุญาตพระเดชพระคุณแป๊บนึงนะครับจะได้ให้ท่านกล่าวคำถวายเครื่องสังเวยก่อนนะครับนะครับเราจะได้ขอเรียนเชิญท่านดรรัตนาเข้าสู่พิธีการสงฆ์เป็นลำดับต่อไปนะครับ ด้านในปักไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้โดยรอบแล้วมีธูปปักโดยรอบทั้งสำรับจะได้ถือว่าณอาณาบริเวณสถานการประกอบพิธีนี้สำหรับเครื่องบวงสรวงทั้งปวงที่ได้ตั้งแต่งจะได้นำขึ้นถวายต่อเทวดาเพราะว่าการปักธูปที่เครื่องสังเวยนี้มีความสำคัญในศาสนพิธีของฮินดูและพราหมณ์ในการก่อนนั้น ในศาสนาพิธีของฮินดูเมื่อต้องการถวายสิ่งสักการะต่อเทพยดาทั้งหลายก็จะได้นำสิ่งของทั้งหลายต่างๆเหล่านั้นลงสู่ในกองเพลิงเพราะมีคติความเชื่อว่าองค์พระเพลิงหรือพระอัคนีเทพจะชำระล้างสิ่งปนเปื้อนที่ติดต้องเป็นมลทินที่อยู่กับเครื่องสักการะหรือเครื่องสังเวยนั้นให้สะอาดหมดจดก่อนที่จะได้ถือนำขึ้นถวายต่อเทวดานะครับในศาสนาพิธีพราหมณ์มีความเล็งเห็นถึงความสำคัญของสิ่งสักการะทั้งหลายที่ได้ตั้งแต่งขึ้นถวายบูชาถือว่าเป็นความเป็นมงคลและเมื่อได้ลานำกลับไปจะถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งใดที่รับประทานได้จะเปรียบเสมือนหนึ่งยาอายุวัฒนะจึงได้มีการปรับเปลี่ยนใช้ธูปนี้เป็นตัวแทนของพระอัคนีเทพหรือองค์พระเพลิงโดยมีคติความเชื่อเดียวกันว่าหมายใจให้ท่านนั้นชำระล้างมลทินหรือสิ่งปนเปื้อนที่ติดต้องอยู่กับเครื่องสังเวยนั้นให้สะอาดหมดจดก่อนที่จะได้ถือนำขึ้นถวายต่อเทวดาเช่นเช่นกับคติของศาสนพิธีฮินดูเช่นกันนะครับจึงได้ต้องให้ความสำคัญกับการที่จะต้องปักธูปที่เครื่องสังเวยทุกครั้งในการประกอบพิธีการบวงสรวงของศาสนพิธีพราหมณ์นะครับ เมื่อทุกท่านได้ปักธูปที่เครื่องสังเวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอทุกทุกท่านตั้งใจกล่าวคำถวายเครื่องสังเวยตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวตามข้าพเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายเครื่องสังเวย เหล้าข้าวชัยบาล ทั้งของคาวและของหวาน กับทั้งผลไม้นานาชนิด ขอเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับการถวายของข้าพเจ้า และโปรดประทาน ความสวัสดีมงคล สมบูรณ์พูนผล ตามที่จิตข้าพเจ้า พึงปรารถนาทุกประการเทอญ สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง อิทัง อุชุปการนัง ปฏิคันหาโต สาธุกัง เตปิตัง อโรคเยนะ สุเขนะจะ สุทินัง วะตเมธานัง อุทกัง กะยะวหัง นิพพานัง ปัจจโยโห ตุ สำหรับขั้นตอน พิธีเททองในลำดับแรกนี้เป็นการพิธีกราบอัญเชิญเทพยดาสู่มงคลสถานเพื่ออภิบาลคุ้มครองมณฑลสถานการพิธีและได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการกระทำคุณงามความดีของทุกๆท่านที่มีจิตอันเป็นกุศลและอนุโมทนาสาธุการและในลำดับนี้จะได้กราบเรียนเชิญท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับจะได้เข้าไปจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจะได้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กราบบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลเพื่อที่จะได้ขออาราธนาให้พระเถรานุเถระที่ขึ้นยังณอาสน์ได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ไม่ทราบว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณแจ้มี ท่านศาสนพิธีกรไว้หรือเปล่าครับ ซึ่งหลังจากการพิธีเททองแล้วนะครับก็เราก็จะได้มาทำการลาเครื่องสังเวยและก็ส่งเทวดากลับเป็นลำดับต่อไปเป็นการ กระทำพิธีที่ สำเร็จและก็สมบูรณ์ในทุกประการในทุกๆขั้นตอนนะครับ ลำดับนี้ท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับจะได้ทำการจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอทุกท่านพนมมือพร้อมๆกันนะครับ ลำดับนี้นะครับท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองได้ทำการจุดธูปเทียนณเครื่องประดับบูชานมัสการบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านนั่ง ในเก้าอี้รับรองได้เลยนะครับทุกท่านตั้งใจ กราบบูชาพระรัตนตรัยและและ สมาทานศีลพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวา น็อตถูกทั้งหน้าทั้งหลังเลยที่หาย ธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะ ธัมมจักกัปปวัตนะสุตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะ ธัมมจักกัปปวัตนะสุตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะ ธัมมจักกัปปวัตนะสุตังพรูธมังคลัง
ท่านประธานเรียนเชิญคุณแอม ด้านหน้า เอาเพลงนี้ไม่เอาละหลายเรื่องนะ
เนี่ยนู้นพี่พี่เชิญคนนู้นดีกว่าคนนู้นนู้นนู้น เพิ่งมาเพิ่งมา ไปธุระมาไปธุระ รอรับสมเด็จ เพิ่งมาก็จะมารอรับอย่างเดียวมีคนจัดคิวนะ
ติทันตาสันติเกมังมุนิวรวัจนังสาโตเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรยังพทันตา ธัมมัสสวนกาโรยังพทันตา ธัมมัสสวนกาโร ยังพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ